สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อแขนบานอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นเสื้อเอ่อเอวไม่ยาวมากเนาะ คอเขาก็เป็นทำเหมือนคอสเวตเตอร์ค่ะ ทำคอกลมคอกลม ตอนนี้บุภาเห็นแล้วก็เป็นเป็นลายเรียบๆ แต่ว่าอ่ามันสวยดีค่ะ สวยดี ก็เลยจะมาแนะนำท่านผู้ชมในการทำลายค่ะ ทำลายอ่าส่วนตัวแขนเสื้อนะคะ เราก็ถ้าเราจะเพิ่มเป็นแขนบานก็ได้เนาะ อันนี้แล้วแต่เรา แต่ถ้าแขนบานก็จะสวย อของนางแบบเนี่ยค่ะ ทีนี้ว่าบุภาลองลองถักออกมาหน่อยหนึ่งภาพรวมออกมาสวยนะคะ เสื้อตัวนี้นะ เป็นลายเรียบๆค่ะ ก็จะมาแนะนำท่านผู้ชมทำลาย เน้นทำลายนะคะ ส่วนต่อแขนต่อคอเนี่ยก็ก็อาจจะต้องดูจากคลิปอื่นผสมกันเนาะ อันนี้บุภามาแนะนำคือเอาแบบเสื้อใหม่ๆมาให้ดู แล้วก็สอนวิธีทำลายนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำลายกันค่ะ ตอนนี้บุภาใช้ไหมพรมถักนะคะ ใช้ไหมพรมถักเนาะ อันนี้ยังไม่ได้รีดนะคะ ยังไม่ได้รีด ภาพภาพออกมาก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าภาพรวมออกมาบุภาว่าสวยนะคะ ภาพรวมออกมาเนาะ เดี๋ยวเรามาดู วิธีถักถักลายกันค่ะ อันนี้เป็นลายที่ที่ไม่ยากค่ะ แต่ว่าเผื่อท่านผู้ชมเอ่อหลายท่านเกิดจะอยากถัก แต่ไม่อยากนั่งแกะลายอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะบุภาใช้ ใช้เข็มเบอร์สามเบอร์สี่นะคะ ใช้เข็มเบอร์สามเบอร์สี่ใช้ไหมพรมเส้นเล็กค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วแต่เราเนาะ ใช้ไหมพรมเส้นเล็ก ตัวนี้นะคะขึ้นต้นเนี่ยค่ะ เราก็ทำโซ่ ทำโซ่ยาวๆไว้ก่อน แต่ว่า ตรงนี้ก็จะทำทำโซ่ คือเสื้อนี้มันจะเป็นเสื้อค่อนข้างพอดีตัวนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะ วิธีทำโซ่เริ่มแรกนะคะ ตรงชายเนี่ยเราอย่าถักแน่นนะคะ ให้ถักหลวมๆนะ ถักหลวมๆ พอเราถักแน่นเวลาขึ้นลายค่ะ มันเหมือนจะชายมันจะหด เพราะฉะนั้นถักหลวมๆนิดนึง ถักสบายมือค่ะ ถักสบายมือ ค่อนข้างออกค่อนข้างหลวมนะ พอเราถักโซ่ไปได้ รอบตัวเราเรียบร้อยแล้วนะคะรอบอย่าลืมว่าไหมนะให้เราดึงว่ามันเผื่อ ถ้าอย่างบุภาถักไหมพรมบ่อยๆ บุภาก็จะรู้ว่า เวลารีดนะคะ มันจะยืดออกมา เพราะว่าตัวไหมพรมมันมันจะเส้นใหญ่เนาะอืม ทีนี้พอพอเราได้เอ่อ พอเราได้ โซ่ตามความต้องการแล้วใช่ไหมคะ ก็ขึ้นต้นได้สามโซ่สามโซ่นะคะ ก็ทำเป็นหลัก ตัวนี้บุภาใช้พันหัวเข็มครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ดึงเลย นะคะ ตามโซ่ ใช้พันหัวเข็มครั้งเดียวดึงเลย นี่นะคะ ถามว่าอันนี้อันนี้ต้องการให้หลักมันเตี้ยนะคะให้มันเตี้ยนะ ลายลายมัน ลายมันจะเป็นหลักเตี้ยๆนะคะ ถ้าเราพันหัวเข็มสองเอ่อพันหัวเข็มดึงสองขยักอะค่ะมันจะสูงเพราะฉะนั้นดึงดึงขยักเดียว นี่นะคะ ถักนี่ใช้เข็มฝั่งเบอร์สามนะคะ นี่นะ ถักเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ถักเป็นหลักนะถักเป็นหลักไปจนครบนะคะจนครบเดี๋ยวบุภามาต่อจากอันนี้นะ พอเมื่อเราถักเป็นหลักจนเป็นครบครบแล้วใช่ไหมคะถักจนครบแล้วนะ เราก็เอา เอามาชนกัน พอเราถักเอ่อถักถักจะรอบตัวเนี่ยค่ะเราก็มาชนกันแบบนี้ ชนกันแบบนี้ต่อกันแบบนี้แล้วก็ขึ้นรอบสองแต่จะมาชนกันเลยก็ได้ค่ะแต่ถ้าชนกันเลยเนี่ยโซ่มันจะบิด โซ่มันจะบิด <coughs> พอบิดแล้วมันมันจะไม่ค่อยสวยค่ะ พอตอนนี้อ่าพอเราทำหลักได้แล้วใช่ไหมคะพอมารอบนี้นะคะ รอบที่สองนะ เราก็ขึ้น อันนี้อันนี้ปูพาให้ดู ขึ้นต้นในโซ่สามเราพันเราพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะข้ามช่องนะข้ามข้ามโซ่หนึ่งข้ามมาฝั่งมาโซ่นี้ พอรอบนี้นะคะข้ามมาโซ่นี้นะ ลืมไป ว่ามันจะต้องมี <laughs> มันจะต้องมี มันจะต้องมี อีก มีอีกสองชั้น อ่ะถักตรงนี้ต่อแล้วกัน ถักต่อมาสักหน่อยหนึ่ง จะได้ให้เห็น เห็นลาย นิดหน่อย นี่นะคะพอ พอเรามา พอได้เสร็จแล้วเราก็ขึ้นต้นรอบสองโซ่สาม ทีนี้เราข้ามข้ามมาหลักหนึ่งนะคะมาหลักนี้นะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะมาหลักนี้ อันนี้ แล้วก็เกี่ยว แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งย้อนกลับมาหลักที่เราข้ามนะคะหลักที่เราข้ามเนี่ยนะ มันจะเป็นรูปตัว x อืมตัว x เนี่ยนะคะ อืมแล้วเราก็ข้ามมาตรงนี้นะคะ รอบนี้นะ เราไม่ต้องการทำหลักสูงนะคะทำหลักเตี้ยๆนะ ทำหลักเตี้ยๆเนี่ยค่ะ เว้นเว้นหนึ่งหนึ่งช่อง เว้นหนึ่งหนึ่งโซ่แล้วก็ ย้อนกลับมาทำอย่างนี้นะคะ ย้อนกลับมา นะคะ เขาเหมือนเล่นลวดลายนะของฝรั่งของฝรั่งเวลาเขาทำเนี่ยค่ะเขาจะเอาลายโน้นลายนี้มาผสมกันแต่บุภาชอบแบบเสื้อของฝรั่ง คือแบบเสื้อเขาจะสวยค่ะ คือเขาทำแล้วกับลายมันลงตัวกัน อันนี้ตัวคุมด้านข้าง นะคะมันก็จะได้เป็นเหมือนตัว X แบบนี้นี่นะคะรอบนี้ แล้วก็ เราก็มาทำหลักอีก พอทำทำหลักนะคะก็ปักลงไปที่ที่ในห่วงเนี่ยนะทีละห่วง อย่างนี้นะคะแต่ว่าใช้ พันหัวเข็มแล้วก็ หนึ่งครั้งแล้วก็ดึงเลย ถ้าทำหลักแบบนี้นะคะมันจะเร็วนะถักมันจะถักได้ไวค่ะบุภาจะชอบ ดึงครั้งเดียว มันหลักจะสั้นหน่อยแล้วก็ดึงได้มันได้ไว ไม่ต้องเสียเวลาดึงสองจังหวะนี่นะคะ ลายนี้ออกมาสวยนะคะ คือมองมองมองภาพรวมสวยค่ะมองภาพรวม พอเราได้ตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ ได้ตัวนี้แล้วนะแล้วเราก็มาทำตัวนี้มัน เนี่ยค่ะ อันนี้บุภาขึ้นต้นไปด้วยโซ่ห้าโซ่ห้า พันหัวเข็มสามครั้งนะคะพันหัวเข็มสามครั้ง เว้นหนึ่งช่องนะ เว้นเว้นตรงนี้หนึ่งหลัก เวลาดึงเนี่ยค่ะดึงให้มันสั้นๆนะคะมันจะเป็นเกลียวสวยแล้วก็หนึ่งโซ่ พันหัวเข็มสามครั้งเว้นหนึ่ง หนึ่งหนึ่งช่องนี่นะคะ เวลาดึงดึงสั้นๆนะไม่ดึงยาวนะคะ เนี่ยค่ะหลักมันก็จะเป็นเกลียวอย่างเงี้ยค่ะ ไหมพรมอันนี้มันจะอลิซาบีมันจะฟูนิดหนึ่งโอ้โทษสามครั้ง แต่ถ้าเป็นของวีนัสไหมไหมพรมเขาจะไม่ฟูนะคะไหมจะเป็นเกลียวสวย หนึ่งโซ่ ถามว่าลายนี้ไปใช้ไหม ซัมเมอร์ได้ไหมได้ค่ะลายนี้ใช้ไหมซัมเมอร์แล้วแต่เรานะไหมแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน คือแบบของฝรั่งเขาจะ ส่วนใหญ่ไหมเขาจะใช้ไหมเส้นใหญ่ๆไหมประมาณไหมพรมอะค่ะ เพราะเขาเมืองหนาวนะ เขาเมืองหนาว อันนี้ตรงมุมถือว่าเป็นเว้นหนึ่งแล้วกัน เนี่ยค่ะ จะได้ประมาณอย่างนี้ แล้วพอพอมารอบนี้เราก็มาขึ้นหลักอีก นะคะ พอหลักเราก็ทีละช่องอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันเริ่มนับหนึ่งใหม่เนี่ยนะ นับหนึ่งใหม่ แบบเสื้อของบุปผาส่วนใหญ่ก็คือจะไปเอาจากของต่างประเทศมาที่เห็นไปเลือกแบบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเสื้อแล้วก็สอนถักลายนิดหน่อย อ่า แล้วก็บางตัวทำเสร็จก็ใส่ให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ คลิปของบุปผาก็จะเป็นในในลักษณะนั้น แต่ไม่ได้มาทำแบบเสื้อตัวเดียวหลาย part อย่างเงี้ยค่ะ บุปผาจะไม่ไม่มาทำแบบนั้น แต่ว่าเข้าแขนเข้าคอก็จะมีสอนไว้บ้างในคลิปนะคะ แต่นิดหน่อย อ่า นิดหน่อยนะ ก็จะเป็นเน้นส่วนใหญ่ก็คือมีแบบเสื้อใหม่ๆมาให้ดูแล้วก็สอนถักลาย ก็จะเป็นแนวนั้นนี่นะคะ ลายก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เป็นลายถักที่ที่ไม่ยาก แต่ว่าภาพรวมสวย สวยค่ะสวย อันนี้ไหมยังไม่รีดมันก็จะยังไม่เรียบอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอรีดแล้วจะสวย เนี่ยนะ ก็มาแนะนำท่านผู้ชมอีกลายหนึ่งสั้นๆ สั้นๆว่าว่าแบบเสื้อตัวนี้ ตรงคอเราก็ล่น ตรงคอเนี่ยนะคะเขาตรงคอเนี่ยเขาเขาล่นเขาล่นตรงนี้หน่อยเดียว นี่นะคะ พอแถวนี้แล้วก็ขึ้นไปตรงเป็นไหล่นะคะ ขึ้นไป ทำเหมือนสี่เหลี่ยมนี่แหละค่ะ แต่พอเรามาเก็บตัว X วนนะมันจะเป็นคอกลมพอดี ก็คือขึ้นไหล่ไปอีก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 ช่วงหนึ่งนี่นะคะ ตรงคอก็จะได้คอประมาณนี้ ส่วนแขนที่จะบานออกเนี่ยค่ะ เราก็เพิ่มหลัก ตรงที่เป็นหลักอ่ะเราก็เพิ่ม เราก็ทำจากจากแขนเนี่ยเล็กๆมาก่อน พอเราจะเพิ่มบานนะคะ เราก็เพิ่มหลัก เพิ่มหลักออกมาอาจจะอาจจะหลักหนึ่ง เพิ่มในในหลักอะค่ะ เพิ่มเป็นสองหลัก เว้นหนึ่งหลักอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เรา มันก็จะบานออกค่ะ ค่อยๆเพิ่ม อันนี้นะคะ ก็มาให้ให้ให้ดูว่าเสื้อแบบลายเรียบๆอย่างเงี้ยค่ะ ลายเรียบๆ แต่พอภาพรวมออกมาบุพาวะก็สวย หลากหลายลายนะ ลองทำกันดูค่ะ อันนี้ใช้เป็นเสื้อกันหนาวได้เลย ถ้าเอาไหมพรมถักนะ อ่าแต่บ้านเราเนี่ยมันจะหนาวไม่นาน มันหนาวแป๊บๆ ทีนี้ว่าไหมพรมบางบางยี่ห้อมันก็ไม่มันก็ไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนมากนะ ไหมบางไหมเขาก็ไม่คันนะ ก็ใส่ได้ค่ะ เพราะเพราะส่วนใหญ่เสื้อถักเนี่ยค่ะ มันจะมีรูอยู่แล้วนะ มันมีรูมันไม่ร้อนมาก แต่ว่าอ่าพวกนี้บุปผาก็จะใส่ซับในที่เป็นผ้าลื่นๆน่ะ ซับใน มันมีขายทั่วไปค่ะ ซับในสายเดี่ยวอ่ะ เราก็ใส่ข้างใน มันก็ใส่ใส่ ใส่ไปไหนๆได้เหมือนกัน อืม ก็สวยดีค่ะ อันนี้หลากหลายลายนะ ก็ถือว่าบุปผาก็เอาเอาลายหลากหลายลายมาให้ดูหลายๆแบบ อืม เผื่อเป็นทางเลือกท่านผู้ชมชอบลายไหนจะได้เอาไปถักได้ ผสมอะไรกันไปว่าแบบเสื้อแบบนี้ เอ๊ะ ทำออกมาเป็นแบบนี้มันก็สวยอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะสั้นๆเนาะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ